อ่าถึงแล้วครับ สวนซุ้มไผ่
สวนซุ้มไผ่โอ้ยลมลื่น
อ่า ตรงไป
แปด เอาอีกาคนนั้นไปแล้ว ขับเลย
อ่าถึงแล้วครับ
ว่ามันจะมีนกอยู่
เทเลยใช่ไหมครับ
เทเลย
เอาเอามาใกล้ๆน้ำหน่อยกว่ามันจะกระโดด
ร้อย
อ้าวฟื้น มันไปแล้ว เดี๋ยวเอาออกก่อน
เอาเอาไปใกล้ๆประตูหน่อยเถอะ
นี่ก็คิดเอง มารถถ้าไม่มารถแอร์เนี่ย
จากสกลนครครับ
วิ่ง
ระยะทางก็เกือบเจ็ดร้อยกิโล
ที่ไม่มาแอร์
ถ้าไม่มาแอร์ไม่ได้ตายเลยพวกนี้ คอกตัวนี้เราจะทำยังไงฮะ เราจะเลี้ยงกบอย่างเดียวใช่ไหมหรือว่าจะเลี้ยงอื่นด้วย
กบอย่างเดียวครับ
อย่างเดียว
เดี๋ยวถ้าดูก่อนครั้งเนี้ย ถ้ามัน work ถ้ามันรอดเยอะครับ นั่นแหละแอ่งข้างหน้าเห็นไหมฮะหน้าบ้าน
ครับ
ผมก็จะลงอีกแอ่งนึง
อืม
ก็จะได้สั่งไปแหละ
โอ้ย
กำลังปล่อยครับ
มันจะตัวกินเก่งกินไม่เก่ง
หกเจ็ดพันตัว
หาที่น้ำเอาเจาะไอเจาะก่อนนะ
นี่ฮะ นี่ครับเริ่มกระโดดแล้ว นี่ครับ เริ่มเกาะแล้ว
กระจายก่อน
นี่ฮะ
อันไหนเอาไว้ให้ผู้
โอ้ยอย่าเหยียบ
เอาไว้ยัง
ฮะ เอาไว้ได้ยัง หาน้ำก่อนนะ ไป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 
อืม เป็นไง ตายกี่ตัว
นี่น้อยเดียว เดี๋ยวกองไว้ให้ดูเนี่ย
นี่คือเด็กไปพัดเลยที่
ยี่สิบ
นี่มีแมลงเยอะไหมฮะ แมลงเยอะไหม
ก็มีเยอะฮะมีอยู่
เท่าที่ดูป่านี่แมลงเยอะนะเนี่ย
นี่ผมก็ติด
ถ้ามันถ้ามัน
ไฟ
ไฟไว้ให้กลางคืน
มันไม่ฟื้นนะแม่จะ
อ๋อมี โอ้ ดีเลย ไม่ต้องให้อาหารเลยเนี่ยเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
สลบ เอา
ประหยัดกว่ากันเยอะ
ไม่ฟื้นเอามึงไม่ฟื้นโดนกินแน่เอา
เลยตัดสินใจเอาเลย
อันนี้ดู YouTube หรือว่าเพื่อนติดต่อให้ฮะ
เพื่อนฮะ
เพื่อนติดต่อให้
ครับเพื่อนเคยสั่งมาเลี้ยงแล้วก็เขาบอกว่าอันเนี้ยกบนาไม่ใช่กบกบเลี้ยงเขาบอก
เอาฟื้น
อ๋อ เพื่อนเคยสั่งมาแล้ว
ครับ
เพื่อนก็สั่งมากี่ตัวครับ
เพื่อนเขาสั่งมาอยู่ชนนี่แหละ อยู่แถวบ้านบึงน่ะ
โอ้ แสดงว่า
ใช่
แสดงว่าเจ้า
คนนั้นเหรอวันนี้ก็เอามาส่งแกอีก
คน
เออ
เครือข่าย
ที่สั่งห้าห้าพันตัวป่ะ
ฮะ
ห้าพันตัวป่ะ
เพื่อนนั่นแหละครับเพื่อนผมสั่งมาตอนแรกมันสั่งมาหมื่นตัว
ฮะ
แล้วก็มาเลี้ยง พอเลี้ยง
อ๋อ
ผมก็เคยเข้าไปดูไปเที่ยวบ้านมันแหละมันบอกว่า เนี่ยกบกบนาเลยนะพวกมันบอกเงี้ย
อืม
เฮ้ยสั่งมาจากไหนก็ถามสั่งมาสั่งมาจากสกลบอกเงี้ย
อ๋อ
ผมก็เลยนี่ไงเอาลองเอาเบอร์โทรเข้าไปติก็บอกเงี้ย
อืมก็เลยโทรไปถามมันนะ
มันก็เลยครับโทรไปถามดู นี่เรื่องนี้เยอะ
อ่ะนี่ครับก็ประมาณนี้
ทับขี้แตกขี้แตน
ถึงแรกเลย
กระโดดกันดัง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 
นี่ลงลง
แต่คือว่าคือ
มันเอามองเอามอง
เอ็งเยอะ
เฮ้ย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 
แวะไปดู แวะไปดู
มึงรู้จักทางออกเชียวไปเปี้ยงเลย
แวะไปดูโตแล้วอ่ะ อาทิตย์เดียว
อื
อาทิตย์เดียวเองโตแล้ว
ม
จึง
ตัวนี้มีนกนกเยอะไหมฮะ
โอ้โหนกไม่ต้องห่วง
ฮะอืม
มาเองมาตัวนี้มา
ครับไม่งั้นไม่ป้องกันขนาดนี้หรอก
นกเยอะเหรอ
โดดออกจากหูได้แล้วตัวนี้มา
ทั้งปากห่างทั้ง นกไอ้ อะไรนะกระยางขาว
อืมภาค
ทั้งกระยางกรอก
อ๋อ แล้วอย่างนี้คิดว่ามันเข้าได้ไหม
เข้าได้
เดี๋ยวผมจะกั้นตรงนี้อีกทีนึงเนี่ย เนี่ย
ก็เราก็ลองดูว่ามันจะเข้าได้ไหม
ช่องเนี้ย แต่อย่างเงี้ยนกไม่ไม่เข้าไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
ไปไหน เฮ้ยอย่าเหยียบนะนุ่นไปแล้วนุ่น
แต่ตรงนั้นอะตรงเนี้ยที่เปิดโล่งอยู่นะเข้าได้
เอาไว้เขาเรียกตางห่างนะครับตางห่างมาคุมก็จะดี
แต่นกผมยังไม่กลัวเท่างูนะ
อ๋องูผมไม่กลัวนะอย่างอย่างเงี้ยท่องูมันเข้าได้แต่ออกไม่ได้
โอ้โห
เพราะมันสูง
ที่นี่งูเหลือมครับเยอะ
โอ้
หืมงูเหลือมเหรอ
ตอนเป็นกบก่อนเนี่ย
โห
ไอ้เขียดไม่เท่าไหร่
อืม
ตอนเป็นกบอะ
อืม
งูเหลือมเยอะหาย
เออ
มันใกล้ใกล้เขาไงฮะ มันลงมาจากเขา
ใช่
อืม โอเค
นับนะคะ
รับทรัพย์ไปหมื่นหนึ่ง
มาละมั่ง
ได้ปูไปกินแล้ววันนี้
เสร็จ เสร็จแล้วมาทะเลได้ปู
นี่
ปูนา
นี่จะไปเลี้ยงครับถ้าตายก็กินแค่นั้นแหละ
นี่หนึ่ง แบบได้แก่นี้
จากสัตหีบ ปูอีสาน ปูภาค ตอนออก นะติดตามตอนต่อไป
หมดเลย
อืม ได้แล้วครับปูเนี่ยปู
แต่แต่ป่าไผ่ก็ร่มรื่นดี
เรียบร้อยได้แล้วครับเมนู ถ้ามันตายนะไม่ตายก็ไม่ได้กินเลี้ยง
เฮ้ย ตายก็ไม่ได้ไม่ตายก็ไม่ได้กินก็ได้เลี้ยง
ไม่ตายก็ไม่ได้กิน
ปลาแดก
ไม่เอา
โอ
ปูร้า
ไปเลี้ยงทำพันธุ์ดีกว่า
เค
มันตัวใหญ่ดีที่ใช่ไหมคะแบบนี้ ไอเราก็นึกว่าเขาน่ะจะมาพัฒนาชุมชน ก็คือมา มาชี้แจงมาบอกคนที่ยังไม่รู้
ที่จริงอ่ะ
คนที่ยังไม่ลงมือทำ
พวกเนี้ยเขาสำนึกตัวเองผิด
เนาะ
เขากินภาษีของประชาชนนะ
เออ
แทนที่เขาจะเป็นลูกน้องคนใช้รับใช้ประชาชนเหอะกลับกลายเป็นประชาชนต้องไปยกมือไหว้เขา
ใช่ เนี่ยทุกวันนี้ไม่เลย นายมาก็
คือมันเป็นค่านิยมที่ผิดๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
นายมาก็แล้วแต่ครับนายทำกินเองไม่เป็นก็ไม่ได้กินครับ <laughs> เราไม่หาเลี้ยงนายนะครับ
น้องผมเนี่ยมันเป็นประหลัดอยู่เนี่ย
<laughs>
มาเนี่ยมันมาทุกอาทิตย์อ่ะมาช่วยทำอยากอยากกินก็หากินเองไงน่ะ
ใช่
กินรับสภาพได้ปะไรอย่างเงี้ยเออรับสภาพได้ก็มากิน
ใช่ อ่า
เรามีให้กินเนี่ยละ
ใช่ ต้องมาต้องทำกินเองนะ
ไม่ใช่ว่ามาแล้วมาสั่งกินไม่เอา
ใช่
ถ้าอย่างนั้นอย่ามาผมบอก เดี๋ยวผมติดต่อไปอีกทีนึงครับ
ค่ะขอบคุณ
ได้ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้ามันถ้ามันมี
เดี๋ยวให้ลงแอ่งนี้เสร็จก่อน
ปัญหาอะไรก็บอกแล้วกันค่ะ
ครับ ครับ
จะได้ชดเชยกัน
ครับเนี่ยเดี๋ยว ผมล้อมแอ่งนี้เสร็จเดี๋ยวโทร
อ่า
ค่ะ
โทรติดต่อไปอีกทีนึงไม่น่าจะเกินสองเดือนเดือนนี่แหละประมาณเดือน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
เพราะว่าน้อง
น่าจะต้นต้นเดือนหน้าหรืออะไรประมาณนี้นะ
น้องที่ชลบุรีก็พูดไว้อยู่ ถ้าให้ผมล้อมเสร็จนะ ผมจะสั่งอีก โอ้โห
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวโทรคุยกันก่อน
ก็คือผมผมจะไม่เน้นเรื่องไอ้พวกเลี้ยงปอกเลี้ยงอะไร
ใช่ค่ะ
ผมอยากเลี้ยงแบบนาๆอย่างนี้ดีกว่าธรรมชาติดีกว่า
แบบธรรมชาติ ใช่ประหยัดอาหารกว่า
ครับ
เพราะมันหากินเองช่วยเราอีก
แล้วก็มันก็ดูน่ากินด้วยแหละ
อีกแรงหนึ่ง
เพราะหนึ่งละเรื่องหนึ่ง เรามีพื้นที่ของผมนะครับมี
อือฮึ ครับ
ค่ะ
พื้นที่ แล้วคราวเนี้ย
ใช่
บางคนที่เขาสะดวกเลี้ยงปลอกเนี่ยหมายถึงว่าเขาจำกัดพื้นที่
เขา ใช่ พื้นที่เขาไม่มีเขาก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยงแบบนั้น
ครับพื้นที่ไม่มี ครับ แต่ก็คือเลี้ยงแบบนั้นก็มันก็แล้วแต่เอ่อ
แล้ว แล้วแต่พื้นที่ของใครของมันน่ะ
ครับ พื้นที่แล้วก็วิถีใครวิถีมันแต่ของผม <laughs> พื้นที่เป็นนานาอย่างนี้ก็ต้องเลี้ยงนานาอย่างนี้แหละ
เลี้ยงแบบนานา
อือฮึ
หาต้นไม้ หาแมลงให้กินก็ได้ช่วยได้อีกแรงหนึ่ง
ครับ
ก็อ้วน
โอเคครับผม
อ่าไปครับ
ค่ะป่ะป่ะ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับครับ
ครับครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วค่ะ
อ่ะโอเคครับ
ไปเราหา
เดินทางต่อ
พักผ่อนก่อน
จบสิ้นภารกิจวันนี้
<laughs> ทั้งคืน
นี่ครับ
กะมาเที่ยง
สระบุรีชลบุรีสัตหีบ วันนี้
ตั้งแต่ช่วงโควิดมา
รับทรัพย์ไป
หาพวกอะไรแถวนี้
สองหมื่นกว่า
จะเงียบ
นะครับ
ครับเงียบๆไม่ค่อยมีคนบาง
อ่ะไปแล้วครับพี่น้อง
ๆเชิดดู
ไป ไปหาอาหารทะเลกินครับ
โอ้ยร้อน
บ๊ายบาย
ดูแขน
ทัน
จะตั้งหลักแยกโยกี้กันแล้วค่อย
ไกลแค่นี้เราก็มาครับป่าไผ่
ห้าหกเจ็ดแต้มไปสองพัน
ดูทางครับ
เอามานี่เจ็ดพันตัว ตัวละห้า
วันนี้วันนี้รับทรัพย์ไปเท่าไหร่
หมื่นสาม โอ้ยสองหมื่นสาม สองหมื่นสามพันบาท
ไม่ห่วงรถครับ